อ่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาคุยเรื่องที่ผมโดนสตรีมเมอร์ด่าเนาะที่เรื่องที่เล่นกับผมแล้วแพ้ไปสองเกมอะ จริงๆแล้วผมเล่นกับเขาผมก็แพ้นะ จริงๆผมก็เล่นกับคนอื่นผมก็ไม่แพ้นะชนะตลอดแต่ผมก็ไม่ได้หัวร้อนอะไร เพราะว่า มันก็แค่สองเกมป่ะเออทั้งที่ผมใช้ตัวแก่งหนึ่งด้วยอันดับเยอะกว่าเขาอีกผมยังไม่ซีเรียสเลย เพราะว่าคนฝีมือแบบผมอะมันจะชนะเกมไหนก็ได้ไง เนี่ยเห็นไหมผมให้ดูสถิติเลยเปิดคลิปให้ดูเลย ก็คือเนี่ยสิบเกมล่าสุดผมแพ้สองเกมเนี่ยศึกสุดยอดทั้งนั้นเลยนะเล่นคนเดียวด้วย ก็คือแพ้เกมกับเขานี่แหละ ก็ทีมมันไม่ดีอ่ะจะให้ชนะได้ไงอ่ะ เออมันก็แค่นั้นเอง ก็อ่ะกลับมาคุยเรื่องฝีมือที่ว่ามีคนบอกว่ามีคนแบกผมอ่ะดูคะแนนศึกสุดยอดผมก่อนแล้วกัน ตอนเนี้ยผมพยายามค้นชื่อเขานะ เอ๊ะทำไมไม่เจอวะ ตัวมีตั้งเยอะนี่ มีรูนสามร้อยครบตั้งหลายตัวเติมเงินเยอะแยะเลย ทำไมผมถึงหาชื่อเขาไม่เจอ ก็ นั่นแหละไม่เจออะใน top สองร้อยไม่เจอเลยเออทั้งที่ผมก็เล่นแค่มิสึอิตัวเดียวเนาะมิสึอิกับจินพวก เอส จี แค่นั้นอะ เออผมยังติดอันดับเยอะกว่าเขาเลยทั้งที่ข้อจำกัดผมเยอะกว่านะ ทั้งที่แบบของผมมีไม่เท่าเขาอะ แต่สิ่งที่มากกว่าก็คือฝีมือแหละ แค่นั้นเอง เออส่วนเรื่องทัศนคติเนี่ย ผมรู้สึกถูกใจกับสิ่งนี้นะ นี่ คือ เขาอะ report ผมไปแล้ว สองเกมที่เจอกันแต่ report ผมไม่ติดไงเพราะผมฉลาด ส่วนผมก็ report เขาคืนไปซึ่งก็ติดนะลบห้าไป อืมแต่ทั้งนี้แล้วเนี่ยผมไม่ต้องการให้สังคมเกมนี้มันมัน report กันทุกเกมนะ ผมคิดว่าเราควรจะให้อภัยกัน ไม่ว่าใครจะเล่นแย่อะไรยังไงถ้ามันไม่เกินไปจนแบบ เออจงใจ จงใจเล่นโง่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรขนาดนั้นอ่ะก็ไม่เห็นต้อง report กันทุกเกมเลย ผมว่าการ report ทำให้คนที่โดน หรืออะไรเขาไม่อยากเล่นเกมนี้ต่อนะมันทำให้สังคมเกมมันแย่ ใครที่ดู stream เขาบ่อยๆก็เห็นดิว่าเขามักจะโทษทุกคนยกเว้นตัวเองหรือว่าโทษคนอื่นบ่อยๆอ่ะ เออคนด่าคนอื่นเล่นเล่นห่วยก็บอกกากแต่ว่าพอตัวเองเล่นกากก็ไม่เห็นเป็นไร ก็นั่นแหละครับ ก็มันก็แค่นั้นเลยสำหรับเรื่องนี้ ส่วนผมก็ไม่ติดใจอะไรนะ อืม อืมก็เนี่ยผมก็ให้ดูมันมันก็แค่สองเกม ผมจะชนะเกมไหนก็ได้อะ แล้วก็ อันดับผมก็ มันก็พิสูจน์แล้วไงว่ามันคือของจริง ไอ้แต้มโซนเนี่ยมันขึ้นยากมากนะมันบวกห้าสิบลบสองร้อย มันขึ้นมาจากศึกสุดยอดด้วยเพราะฉะนั้นแล้วมันไม่มีใครแบกใครได้